สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีอีกรอบหนึ่งค่ะ หลังจากที่กินข้าวเสร็จนะคะ วันนี้ก็จะมีของเปรี้ยว เมื่อวานไปเดินตลาดมาค่ะ ได้นี่มา มักเม่า มักเม่าหรือหมักเม่านะ เฟิร์นก็เรียกไม่ถูก ถ้าเรียกผิดเรียกถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ ถุงละ 30 บาท กินไปเมื่อคืนหนึ่งรอบ ปรากฏว่ามันแซ่บมากค่ะทุกคน เพิ่งเคยกินเป็นครั้งแรกนะคะ วันนี้ก็เลยจะมากินยั่วๆน้ำลายให้ดู มีหมาดำค่ะ <laughs> มีหมาดำมาแอบกินน้ำอ่างปลานะทุกคน อันนั้นเป็นอ่างปลานะ เฟิร์นเลี้ยงปลาเอาไว้ หมามีอยู่ตัวเดียว แต่ว่าเก็บมาจากที่วัดค่ะ พอดีจะขับรถทับเขา เลี้ยงจะเป็นหมูเลยเนี่ย ดำ โชว์หน่อย อ่ะ โชว์หน่อย <laughs> อ้วนมากค่ะทุกคน เลี้ยงจนเป็นหมูแล้วเนี่ย อ่ะ นี่มักเม่าเนาะ อันนี้เฟิร์นทำเป็นแบบว่าใส่ปลาร้า น้ำปลา น้ำตาล ผงชูรส พริกป่น น้ำปลาร้านะคะ เปรี้ยวปาก วันนี้สะดวกนะคะ สะดวกทางโล่ง ปลอดโปร่ง สบาย <laughs> ก็เลยมีเวลาได้มาถ่ายคลิปนะคะ พอดีไม่มีใครอยู่บ้าน เรื่องของเรื่องนะคะ พ่อปู่ไปตัดหญ้า ปู่ไปตัดหญ้าสวนอีกที่หนึ่ง แล้วก็ย่าก็ออกไปทำธุระข้างนอก เหลือแต่ลูกกับเฟิร์น แล้วก็พ่อเขา แล้วก็ลุงซึ่งไม่สบายอยู่ในห้องนะคะ ไม่มีใครอยู่ทางโล่ง เฟิร์นไม่ค่อยจะกล้าถ่ายคลิปเท่าไหร่ค่ะ เฟิร์นมาอยู่บ้านเขา เฟิร์นก็เกรงใจบางที บางเรื่องบางราวเขาก็ไม่ค่อยจะเข้าใจเรานะคะ แต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเฟิร์นนะ แต่บางทีแบบเฟิร์นก็เกรงใจเขาอะ อะไรคะ ได้ โอเค เดี๋ยวแม่ขอกินอันนี้แป๊บนึง โอเคนะ โอเค เพิ่งเคยกินครั้งแรก ปรากฏว่ามันแซ่บ เปรี้ยว เมื่อวานเฟิร์นไปเดินตลาดมา เฟิร์นไปเจอ เขาเรียกอะไรอะ เรียกไม่ถูกหมากค้อเหรอ หมากค้อ ไอ้ที่มันเป็นลูกเหลืองๆค่ะ ให้ข้างในมันเปรี้ยวๆสีน้ำตาลที่เป็นเม็ดค่ะ ถ้าจำไม่ผิดหมากค้อ แต่เฟิร์นไปเห็นอันนี้ก็เลยเลือกกินอย่างใดอย่างหนึ่ง <laughs> ก็เลยเลือกอันนี้เพราะว่ายังไม่เคยกินลองเอามาชิมดูนะคะ อร่อย เราก็จะได้รู้รสชาติเนาะ เราก็จะได้รู้ว่ามันเป็นรสชาติแบบไหน อร่อยค่ะ เม็ดมันเหมือน รสชาติเหมือนเม็ดมะยมอะค่ะทุกคน ถ้าใครเคยกินเม็ดมะยมนะ อร่อย แซ่บ เดี๋ยวเก็บไปกินตอนบ่ายหน่อยนึง แก้ง่วง มีหมูเดินผ่านมาค่ะทุกคน รอยผ่าแขนที่หักนะคะ เป็นแผลเป็นประมาณนี้ เฟิร์นทายานะทุกคน แต่มันก็จะขึ้นแดงแบบนี้ เปล่าครับ เดี๋ยวแม่ไปทำให้ โอเค โหเพื่อนเยอะจัง โอเคครับ โอเค เดี๋ยวไปทำให้แป๊บนึง โอเค ครับ ทุกคน อันเนี้ยคือรอยแผลที่ต่อต่อยเฟิร์นนะ เนี่ย มันมีรอยอะ รอยแผลต่อ ต่อยสองที่นะทุกคน และต่อยตรงแขนข้างนี้ แต่อันเนี้ยเหมือนกับเขาต่อยโดนไม่ถนัด ไม่เยอะ แต่อันเนี้ยเข้าเยอะเกือบเข้าตานะทุกคน ถ้าเข้าตาเฟิร์นคงตาบอดแน่เลย บวมปิดทั้งหน้าเลยค่ะ ปีนี้เป็นปีชง ต่อต่อย ต่อต่อยใช่ไหมคะ อาทิตย์นี้ต่อต่อย สมมตินะ อาทิตย์นี้ต่อต่อย อีกอาทิตย์หนึ่งเฟิร์นหล่นแขนหัก เดี๋ยวจะให้ดูต้นกระท้อนที่เฟิร์นหล่นลงมาแล้วแขนหักนะ ทุกคนแป๊บหนึ่ง เนี่ยเห็นแล้ว อุ๊ย อุ๊ย เนี่ยค่ะ ต้นนี้เลย แขนหัก หล่นลงมา เฟิร์นจะกลับกล้อง เฟิร์นกลับกล้องไม่ได้นะทุกคน เพราะเฟิร์นถ่ายเป็นวิดีโออะค่ะ ในกล้องโทรศัพท์ นี่ นี่ ต้นนี้เลย ต้นนี้คือสาเหตุที่ทำให้เฟิร์นแขนหัก และกิ่งที่เฟิร์นทำให้เฟิร์นแขนหักคือกิ่งนี้ มันเป็นตอนแรกมันเป็นกิ่งยื่นยาวไปนะคะ แล้วทีนี้มันผุ เฟิร์นไปเหยียบมัน ตามจริงจะมีบันไดนะคะ บันไดสแตนเลส เฟิร์นก็ปีนบันไดขึ้นไปแล้วไปเหยียบกิ่งนี้ ไปเหยียบกิ่งอันนี้นะคะ มันเลยหักลงมา ร่วงลงมาปุ๊บ นี่ ร่วงลงมาปุ๊บ น่าจะมาฟาดกับโต๊ะม้าหินอ่อนนะคะ แขนมันก็เลยหัก ซึ่งมันไม่ได้สูงนะทุกคน ครับ โอเค ทุกคน บ๊ายบายจ้า แล้วมาถ่ายให้ดูใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ